สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพูดคุยถึงตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะ ก็ เป็นตัวบอสธาตุมืดตัวใหม่นะครับ นี่นะครับตัวใหม่ ซึ่งผมมองว่ามันเก่งมากเลยนะ ตัวนี้นะเก่งมากๆนะ เพราะว่า แร่ก็ไม่ได้เยอะนะ เนี่ย 1,500 เนี่ย เอ้ยเนี่ย 1,700 เนี่ย ปกตินี่คือถ้าเป็น9ดาวมันเยอะกว่านี้นะ แร่ก็กลางๆนะครับ แล้วก็มีความสามารถใหม่ที่ผมชอบมากนะ ก็คือต่อต้านหยุดตัวปฏิบัติการชั่วคราวเนี่ย อันนี้เนี่ย เป็นความสามารถใหม่ที่ผมมองว่าน่าจะโหดมากนะครับ ถ้าติดดีเนี่ยผมมองว่าแบบว่าเฟี้ยวมากใส่ความสามารถใหม่เนี่ย แล้วก็ เรื่องของ skill หนึ่งเนี่ยที่มันเพิ่มพื้นที่ใช้รักษา 20% เนี่ยผมว่าโอเคมาก แถมมีฟื้นฟูด้วยนะ แล้วก็ไอ้ skill นี้เนี่ยคือโหดจัดเลยนะครับ เพราะว่า ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูอย่างต่อเนื่องเนี่ย อันนี้คือคล้ายบาวด็อกเลยเนาะ แล้วก็แถมมีลดอัตราลดทักษะของศัตรูอีกคือโกงมากนะครับ skill นี้คือ ถ้าเทียบกับไอ้ตัว โมไอ้ตัวอะไรบาวสามทหารเสือนี่คือเทียบไม่ติดเลยนะ ไอ้ตัวนี้ดีกว่าเยอะนะครับ เยอะมาก คือเหมือนคนละรุ่นนะครับ ถ้าเลือกอันนี้ก็เลือกเป็นร่างโคลนอีกนะ โอ้โหโคตรโกงนะครับ ดีนะ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นหยุด5วิอีกนะ เกินไปนะครับ ถ้าไอ้สมมติว่าอันนี้เป็นความสามารถต่อต้านหยุด5วิแล้วตรงนี้เป็นหยุด5วิอีกอะทุกคนลองคิดภาพดิ โอ้โหที่โกงไป ทีนี้มันก็โกงมากแล้วนะครับแค่ skill เนี่ย แค่ผมมอง skill ผมก็รู้แล้วว่ามันโกงมากนะครับ คือลองเทียบกับลอกของอะไรอะไอ้บาวสามทหารเสือนี่คือคนละเรื่องนะครับ แล้วก็เทียบกับลอกของไมกี้นี่ก็คนละเรื่องนะครับ ตัวโหดมันต้องประมาณนี้แหละนะครับ ถึงจะดีนะ ถ้ามันทำออกมาไม่ได้อย่างนี้ก็คือไม่ใช่ตัวโหดนะครับ แล้วก็เรื่องของระยะยืนเป็นยังไง โอ้โหระยะยืน 480 โคตรโกง โกงมากเป็นสายแบบพริบด้วย ตอนนี้น่าจะโกง โห ผมให้เลยโหโกงพอบาวล็อกได้เลยนะเนี่ย ไอตัวเนี้ย โกงพอๆกับบาวล็อกได้เลยอ่ะ โอ้โห น่ารีทำรอบใหม่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ผมอยากรีเลย ตัวเนี้ย ตัวมืดตัวเนี้ย โกงจริงๆครับทุกคนผมบอกเลย ไม่ได้อีกไอดีดึงไป แต่ไอดีมูน้ำป่าผมก็ไม่ได้ทิ้งนะ ก็เล่นเรื่อยๆนะครับ ส่วนไอดีนี้ก็ เดี๋ยวรอติดตามเลยผมว่าผมน่าจะทำนะ เพราะว่าตัวมันโกงจริงๆนะ โกงมากๆนะครับ ถ้าได้มาแล้วทำ max เนี่ยผมมองว่ามันเป็นบาวด็อก ล่างมืดเลยอะ บาวด็อกไอ้ skill หนึ่งอะเวลามัน buff อะมันจะ buff เป็นหลบทักษะใช่ไหม แต่นี่เป็น buff พื้นที่อะ มันดีคนละแบบนะครับ ซึ่งผมมองว่าไอ้บาวด็อกความสามารถ hyper สู้ตัวนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้ไม่ต่อต้านนะครับ แล้วเรื่องของระยะยืนเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็กินบาวด็อกนะ บาวด็อกยิงมาไม่ถึงนะครับ ตัวนี้นะ คือมันทำมาโอ้โหสุดมาก แต่ผมไม่รู้ว่า skill นี้มันกว้างเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะกว้างนะ คิดว่าน่าจะกว้างไปถึงบาวด็อกบาวด็อกเท่าไหร่นะ300เท่าไหร่อ่ะ300เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูบาวด็อกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เทียบกันปอนต่อปอนเลยแล้วกันเนาะ พูดแล้วก็เจ็บนะครับไอดีนี้เปิดไปโคตรเยอะแต่ไม่ได้บาวด็อกนะเป็นอะไรที่โคตรเซ็งนะครับ เนี่ยแร่น้อยกว่าบาวด็อกอีกนะครับ ระยะยืน380ไอตัวนั้นยืน480ใช่ไหม คือระยะยืนตัวนั้นกินขาบาวล็อกยิงมาไม่ถึงนะใช่ไหมในบาวล็อกมันยิงเท่าไหร่นะ300กว่าจุดป่ะ330ป่ะ เฮ้ยแต่มันข้ามหลังนี่ว่าลืมเลยบาวล็อกมันข้ามนี่ว่ามันก็ถึงนะ บาวล็อกก็ยิงถึงเราต้องมาดูไอ้ตัวนั้นว่าไอ้ตัวนั้นยิงถึงหรือเปล่า โอ้แต่บาวล็อกก็ ยังโกงมากอยู่ดีอ่ะ <laughs> ไม่มีข้ามด้วยอะดิ มันข้ามหลังด้วยเนี่ยเห็นไหมนี่เหมือนบาวล็อกเลยนะ ไอ้ยกเลิกผลลัพธ์ buff เนี่ยเหมือนบาวล็อกเลย แล้วก็ บาวล็อกมันอยู่ที่ skill 1ไง skill damage แต่นั้นอยู่ที่ skill 2 skill damage มันก็เลย หนักนะไอ้ตัวของอันนั้นอ่ะ เนี่ยอันนี้จะเป็นโอ้ผมจำสลับกันนะสลับ skill เบลอๆนะไม่ได้ดูบาวล็อกมานานนะเพราะว่าไม่ได้ไง ชีวิตนะครับ เพิ่มหลบแล้วก็เพิ่มใช้ทักษะอันนี้เห็นไหมมันจะเป็นหลบนะครับแต่นั้นมันจะเป็นเพิ่มพื้นที่ดีคนละแบบผมให้เลย tier พอบาวล็อกนะครับตัวนี้นะ ซึ่งมีความสามารถ hyper ที่ดีกว่าบาวด็อกด้วยนะครับระยะยืนก็โอเคกว่านะ ดีมาก มากแค่อ่าน skill ก็พอจะรู้แล้วนะว่ามันโหดมากนะครับ เนี่ยไอตัวบอสเนี่ย เป็นขวาดขวางแรกเหมือนบาวด็อกด้วยนะครับ นี่เสียดายถ้าเป็นอยู่ท่าเวนี่คือโหโกงสุดในเกมแล้วนะครับณตอนนี้นะผมให้เลยถ้ามีอยู่ท่าวีนะแต่ตอนนี้ก็คือ tier พอๆกับบาวล็อกแหละ 16S ผมให้เลยแค่ดูนี้ก็รู้แล้วนะครับ 16S นะ คือถ้าเสียดายนะถ้ารอบบาวไอ้บาวถามทหารเสือมันทำมาแบบนี้น่าจะดีนะ รอบบาวถามทหารเสือมันเน่าไป กว่ามันจะ buff นะ แต่ buff แล้วผมว่ามันเก่งเลยนะเก่งอยู่นะแต่ว่าแค่มันสู้ไอ้ตัวพวกนี้ไม่ได้มันสู้ tier บนไม่ได้อะมันเก่งแต่มันสู้ tier บนไม่ได้นะ อันนี้เดี๋ยวมาดูสิดังโง่ buff เคลื่อนที่โอเค แต่ความสามารถเปิดงันๆนะครับ แร่เยอะมาก สร้างความเสียหายลดความเร็วโจมตีศัตรูโอเคเลย ตัวนี้ค่อนข้างจะเน่า แต่ระยะยืนก็โอเคโอ้โห ถ้าเทียบกับไอตัวเมื่อกี้นี่คือคนละเรื่องเลยอะ ไม่ทะลุอมตะด้วย เป็นตัว9 ดาวที่เอาไว้สะสมของแท้ ตัวนี้นะ คือ <laughs> ไม่ใช่ตัว9 ดาวไว้สะสมเขาเรียกว่าไงตัว อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรตัว NFT สะสมของแท้ เทียบกับไอ้นี่ โหยนี่ดีกว่าเยอะเลยว่ะ มีใบด้วย มีรถหลบด้วยโอ้โห เฮ้ยไอตัวนี้ก็โกงแล้วเนี่ยถ้ามีอ่ะ ระยะยืนเท่าไหร่เนี่ยแต่แรกเยอะนะ280ระยะยืนใกล้ไปหน่อย เฮ้ยทำเป็นเล่นนะ โคต้าข้าสาแสงด้วยโอ้โห นี่มันคนละเรื่องกับบ่าวนี้เลยอ่ะ คนละรุ่นจริง คนละรุ่นไม่อิงนิยายอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ไอ้2ตัวที่มาด้วยกันใช่ไหม มีมูลนายอำเภอ ธาตุไม้สาวว่องไวระยะยืนเท่าไหร่ดูระยะยืนก่อนเลยระยะยืน180เอาไปเก็บเลยนะครับ ก็ ถามว่า skill โอเคไหมก็ ผมว่างั้นๆน่ะ มาเรียสมบูรณ์แบบโอ้ งั้นๆนะ ไม่ทะลุด้วย หลบต้านเอามา buff ได้ก็โอเคนะ มี buff เคลื่อนที่แต่ไม่รู้ buff หน้าป้อมหรือเปล่า ถ้าให้ buff หน้าป้อมก็เก็บเหมือนกันนะ2ตัวเลย ตัวนี้ก็อาจจะเอามาใช้ได้เรื่องของ damage ไม้แต่ระยะยืนมันใกล้มากเลยผมว่าน่าจะตายก่อนที่ได้ใช้นะ แล้วไอ้ตัว barrier เนี้ยมันได้แค่7วินะมันออกมา ถ้ามันมี buff หน้าป้อมอีกเนี่ยมันก็แป๊บเดียวมันก็หมด7วิแล้วนะไม่ทันได้ออก skill ก็ตายอยู่ดีนะ ก็เลยมองว่ามัน ไม่ค่อยสำหรับตัวนี้มันอวยตัวนี้เลยผมว่าผมน่าจะปั้นเขาเรียกว่าไงนะ ปั้น ID ใหม่รอบนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่า มันน่าสนใจมากๆนะ ให้เลย สุด รอบนี้ผมให้สุดให้เวอร์ นะครับ เดี๋ยวไปตี PVP ให้ดูดีบากิสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ผมก็ไม่ได้แบบว่าเข้ามา เขาเรียกว่าไงนะ เข้ามาบ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะ ก็เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะดีเนี่ยว่าเล่นเรื่อยๆอะ แต่คือ ต้องเข้าใจผมหน่อยว่าผมช่วงนี้ผมยุ่งจัดเลยนะ ยุ่งจัดอะ แต่ที่ผมบอกว่าผ่านสัปดาห์นี้ไปมันก็เริ่มจะหายยุ่งละเริ่มดีขึ้นนะครับ โชว์โอ้โห แต่งกไงงกไอเทม แต่ดีบากิก็ยัง ตึง กำลังจะพูดเลยแล้วก็แพ้ เนื่องจากเรางกไอเทมไง โอ้โหแต่ว่า เฮ้ยสู้ไม่ได้หรอ เอื้อฝั่งเขาก็ตึงฝั่งเขาก็ตึงของเขา เออผมหลับ เต็มตื่นตื่นเต็มตัว อ้ามาตาแรกก็แพ้เลยเหรอ โอ้จบเลย โอ้โหเจอบาล็อกอีกแล้ว นี่ผมชอบแพ้บาล็อกตลอดเลยอะแบบ ตัวที่อยากได้ดันไม่มา ตัวที่ไม่อยากก็ดันมาโอ้โหชีวิต ไป รอบนี้เดี๋ยวดูเลยผมรีด้วยรอบนี้ แล้วผมจะรีเอาให้ได้โดนเลย เดี๋ยวผมไปดูความสามารถเกียร์ดิ ไม่ได้ดูความสามารถเกียร์เลยทุกคน โอ้โห ไหนขอไปดูหน่อย ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ n% ของพลังชีวิตต่อ1วินาที แล้วอันนี้โล่อะเพื่ออัตราใช้ทักษะเพื่ออัตราความแม่นยำทักษะไม่มีของไอ้ตัวนั้น ที่เหลือไม่มีปะ นี่ไม่ได้เพิ่มอัตราใช้ทักษะนะเพิ่มพื้นที่ มีไอ้นี่เข้าอย่างอันเดียวนะพลังตีรวมอัตราโดนแน่นอนทักษะอันนี้เข้า แต่ที่เหลือไม่เข้า โหแต่ถ้าได้3อันมาเนี่ยสมมติว่าได้อันนี้นี้แล้วก็ได้ไอ้ แต่ตกแต่งไม่มีให้ช่องนี้ เฮ้ย ถ้าสมมุติว่าผมเปิด400ที่คาดหวังอะไรเยอะไปเปล่า ถ้าเปิดถึงการันตีอยู่เดี๋ยวเราเพิ่มโอกาส น่าทำน่าทำรอบนี้น่าทำ ไอ้รอบที่แล้วที่ผมไม่ทำเพราะไม่ค่อยน่าทำนะตัวมันไม่เก่งอะดิ ไอ้รอบนี้ตัวเก่ง เก่งมากๆเลยด้วย สุดๆอะ ตำนานเนี่ยน่าจะเอามาใช้กันนะ นี่ไง นี่แป๊บเดียว แล้วไมกี้กับไอ้นั้นมันไปไหนครับเนี่ยโอ้โหตัวไม่เก่งไง ผมบอกตั้งแต่วันแรกก็นะให้ GM buff แต่ GM ไม่ buff ไง GM ไม่ buff ไง ตรงนี้ใครจะใช้อ่ะ ไม่ buff อ่ะ ชีวิต GM เขาแบบว่า ไม่อยากขายไง ก็ตามนั้น ใช่ไหมผมไม่เห็นมัน buff เลยนะประกาศวงกับประกาศ buff เหมือนรอบซากงซากะอะไรอย่างเงี้ยรอบเอเลนอย่างเงี้ย ขนาดรอบเอเลนนะทำ skill มาโหดตั้งแต่แรกก็นะมันยัง buff อะแต่รอบไมกี้นี่คือเน่าจัดเลยอะ ผมให้เลยเป็นหนึ่งในรอบที่โคตรจะเน่า ของตัวละครนะ มาขายเกียร์ ขายเกียร์แบบของแท้ไม่เชิงง้อยช้อนหน้าแกงเลยอะ ถ้าไม่นับเกียร์ก็เป็นรอบที่เน่ามากอะ เน่าสุดๆอะ เรียบร้อย ไอดีบากีก็กลับมาลั่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ชืบ โช เดี๋ยวผมน่าจะสร้างรอบไหนผมน่าจะสร้างวันพรุ่งนี้นะ คิดว่า น่าจะมา stream รีให้ดู รีไอดี ใครที่พรุ่งนี้ก็รอติดตามได้เลยนะ เดี๋ยวได้พักผ่อนแล้วเว้ย ออกล่าหน่อยเว้ย พรุ่งนี้ก็น่าจะพรุ่งนี้ไม่รู้กี่โมงนะครับรอดูนะ พรุ่งนี้มารีไอดีนะเพราะว่าเพิ่มโอกาสมาละ ในวันที่1ด้วย น่าจะรีเอาจนกว่าจะได้อะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า นะ ได้10ตัวเฮ้ยได้20ตัวดีรอบนึงอะโอ้สบายเลย ได้ดีเรื่อยๆอะ อยากทำนะผมทำแล้วมีความสุขผมก็ทำนะไอรีไอดีเนี่ย มันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งของผมด้วย อย่างที่ผมบอกแล้วผมมูลหรือเปล่าผมก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะ เล่นเรื่อยๆ เกียร์ผมถือว่าให้ผ่านละ ผมดูแค่เกียร์ก่อนอะ ตัวก็คือได้1ตัวใช่ไหมแล้วที่เหลือก็เกียร์ละ ถ้าเกียร์ดี ผมก็เล่นต่อนะครับมีตัว1ตัวที่แบกได้แล้วก็เกียร์ดีผมก็เล่นต่อไปยาวๆนะ แต่ถ้าตัวก็ไม่ดีเกียร์ก็เน่าอย่างเงี้ยก็รีนะ เพราะงั้นผมถึงให้เอาตั๋วเปิดให้ได้ตัวนะมันจะเล่นง่ายนะ แต่คือรอบนี้กับรอบไอ้นั่นคนละเรื่องคนละรุ่นเลยอะรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กอะไอ้รอบนั้นนี่คือรุ่นเล็กจัดเลยอะ ดูดิ เอเลนอะตัวยังใช้อยู่อะทำมา skill คล้ายๆกันแต่คนไม่ใช้อะก็คิดเอาตัวเกมคุณควรจะพิจารณาได้แล้วว่าตัวมันเก่งจริงหรือเปล่า จริงๆควรจะสมควร buff ตั้งแต่ในรอบของมันแล้ว ผมบอกแล้วว่าให้ buff แต่ GM ไม่เชื่อผมไง มันส่งไปไม่ถึง GM อ่ะเสียของผมอ่ะ แล้วงี้ก็ไม่ใช้ไม่สุ่มไง <laughs> แต่ผมมันสุ่มทุกรอบหาตัวมารีวิวนะ แต่มันได้ตอนรอบท้ายๆแล้วดีตัวรีวิวอ่ะ ได้ตอนจะออกอยู่แล้ว ถ้าเทียบกับตัวเก่าเทียบไม่ได้เขาก็ไม่เปิดใช่ไหมล่ะมันเป็นธรรมดาของทีม top อยู่แล้วอ่ะ ถ้ามันเทียบตัวเก่าไม่ได้เขาก็ไม่เปิดแต่ว่าถ้าทีมมันลีกล่างๆก็เอาไปใช้ได้ แต่แค่ถ้าพูดถึงความโกงมันก็ยังไม่สุดนะ ก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้มาพูดถึงตัวละครนี้เนาะก็ถ้าแนะนำได้ผมแนะนำว่าให้มีติด ID มันเป็นบาวด็อกร่างมืดได้เลยนะครับ ถ้าเทียบผมมองว่าเก่งกว่าบาวด็อกด้วยซ้ำนะครับตอนนี้นะที่ผมเห็นนะครับด้วย skill เนี่ยแต่ผมยังไม่รู้ว่า skill นี้มันกว้างเท่าไหร่มันข้ามหลังหรือเปล่านะครับ ถ้ามันข้ามหลังบวกที่มันกว้างเนี่ย ผมมองว่า เก่งกว่าบาวด็อกอีกนะครับ นี่ส่วนตัวผมนะอันนี้ส่วนตัวนะ เพราะว่าเรื่องระยะยืนไอ้นี่ก็กินนะ480นี่คือไกลมากนะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีกับความเร็วในการเคลื่อนที่ก็โอเคนะ เรื่องของ cooldown skill ก็ อาจจะมีหน่วงไปนิดนึงเพราะว่ามัน9กับ12ใช่ไหมบาร็อกเท่าไหร่อ่ะ เอ้ยแล้วผมมึนอะไรรับเนี่ย อาจจะต้องพึ่งรี skill สักนิดนึงนะครับตัวนี้นะ ว่า skill มัน cooldown นานไปหน่อย อยู่ไหนในบาล็อกผมหาไม่เจอ อยู่ไหนเนี่ยอันนี้ไงเจอละ บาล็อกน่าจะ cooldown เร็วกว่าปะ เท่ากันเลย skill 1คือ skill damage 8วิเท่ากันนะครับมีแค่ skill buff แค่ต่างกัน3วิเอง skill buff ก็ ต่างกันนิดหน่อย ซึ่งผมมองว่าตัวใหม่ถ้า skill เนี่ยผมต้องลองดูก่อนว่า skill เนี่ยข้ามไหม ถ้าข้าม นั่นแหละครับโกงมาก โกงกว่าบาล็อกได้เลยนะ ให้เลย ตัวมาอย่างนี้ละ โอเคหมดทุกอย่างแล้ว เหลืออย่างเดียวเปิดให้ได้นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนเปิดได้กันแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวมันดีจริงๆอ่ะผมให้เลยตัวมันดีจริงๆอยากให้ทุกคนมีติด ID ไว้นะ ดีมาก อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าจะเปิดหรือไม่เปิดแต่แนะนำว่าให้เปิดนะ ตัวอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆลองเทียบกับรอบ3ทหารเสือดูนะครับว่ามันคนละเรื่องขนาดไหนนะ พูดแล้วก็เศร้านะครับ รอบ3ทหารเสือนะ อย่างผมบอกแล้วมัน buff แล้วมันก็เก่งขึ้นนะแต่มันก็เทียบกับพวก tier บนๆไม่ได้อยู่ดีนะ เทียบค่าสมมุติว่าเทียบกับบาวโรงบาวร็อกอย่างเงี้ย มันก็เทียบไม่ได้อยู่แล้วนะไอ้บาว3ทหารเสือนะ แต่ตัวเนี้ย ระยะยืนก็ดี damage ก็ดี skill สามารถ hyper ก็ดี ดีทุกอย่างโกงทุกด้าน นะครับ ยัง ผมแบบว่ายังหาข้อเสียของไอ้ตัวนี้ไม่ได้เลย buff ก็ดีอ่ะ ดีมากๆเลยอ่ะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวรอดูเลยวันพรุ่งนี้นะครับ ได้ลั่นแน่นอนได้เหลืองแน่นอนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ